Okay, let's go.
Headshot.
เต็มหัว
Okay, let's go.
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย ถอยถอยถอย แปะนี่แอบข้างหน้าเนี่ยแอบข้างหน้า ไม่ที่กล่องอ่ะที่อิฐอ่ะ แอบตรงนี้ก็ได้ แล้วมันมาอันนู้นแน่เลย หนุ่มมาอยู่ข้างหน้าหนูย่องหน่อยก็ได้ โอ้ยนะ ไม่รอบนี้ก็พอแล้วนะรอบนี้พอแล้ว
All right, let's move out.
บอกว่าเสียเวลากับไก่ฮะ ยืนที่เดิมมันก็รู้กันนั้น
Okay, let's go.
Headshot.
เอาอีกตัวไม่ฆ่าตัวตายเข้าไปยิงเลย
Chain headshot.
Okay, let's go.
มันย่องไงมันย่อง ตาสุดท้ายแล้วปิง ถ้าคนชื่ออาร์มอยู่หนึ่งแดงอ่ะ ก้อมเลยก้อมเลยก้อมเลย นั่งก้อมอ่ะ เห็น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 อยู่เฉยๆไปเลยเดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวพอเดี๋ยว1 นาทีไม่มาค่อยบุกอ่ะ ยังไม่มายังไม่มา มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว โอ้ย อีกตาเดียวโซ่ๆไป
All right, let's move out.
มันไม่บุกหรอกมันไม่บุกหรอกเราแอบมั่ง ก้มนั่งก้มดีกว่านะ